มาค่ะทุกคนวันนี้วันหยุดนะคะ หยุดขายนม ก็มาทำงานบ้าน มาลงสวนสักหน่อยหนึ่ง งานบนบ้านก็ยังไม่เสร็จเลยนะคะ มาลงสวนก่อนที่มันจะแดดแรงกว่านี้เนาะ
อุ้ยลูกกู
อันนี้เป็นต้นแคนะคะ ย่าก็จะมาเอาใส่ขวดตั้งๆไว้นะ เผื่อมีโอกาสโยกย้ายจะได้ย้ายมันไป อันไหนที่ปลูกที่นี่ย่าก็ปลูกไว้แล้วนะคะทุกคน มันจะได้กินไม่ได้กินก็ช่างมันปลูกเอาไว้ หมวยก็มาช่วยด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง ทีนี้มันเป็นดินทราย
ว่าจะเอา อุปกรณ์ที่ใส่ใหญ่กว่านี้สักหน่อยเนาะ มันไม่มีไม่รู้จะหาอะไรเนาะ ก็เลยเอา ตัดขวดไปก่อนเนาะ ตัดขวดแล้วก็ ทำ ตัดรูระบายน้ำให้มันด้วย มันจะได้ น้ำไม่ขังเนาะ มันก็จะได้ไม่ รากไม่เน่า แล้วถ้าเกิดเรามีโอกาสเอาไปลงลงสวนเราก็จะได้ จะได้มีทำได้เนาะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่รู้ว่าอยากทำเนาะ เนี่ยถ้าเกิดว่า หมดเนี่ยเนาะ ถ้ามันโตติดดอก โอ้โห อย่าว่าแต่กินเลยนะคะทุกคน
อยากได้ขวดอีกนะ
ขายไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ แค่ต้นนึงก็โหดอกเต็มต้น
อืม ทีนี้ถ้าเราจะปล่อยไว้ตรงนี้ เวลาฝนตก มันจะ เดทแน่นอน
ซื้อดินมาหลายวันแล้วนะคะ
ตรงนี้
ว่าจะลงแยก ไม่ได้แยกสักที วันนี้ได้โอกาสได้เลิกดีนะ ก็เลย มาแยกแคกัน วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ เออ เมื่อเช้าก็ได้ไปใส่บาตรเนาะ วิ่งไม่ทันพระทุกคน ตอนแรกเดินออกไปแล้ว ไม่ทัน หมวยวิ่งตามพระก็ไม่เรียกพระ สุดท้ายแล้วก็ต้องมาเอารถแล้วก็วิ่งไปวัด ไปถวายพระที่วัด เราไม่ได้เจาะจงเนาะ
เนี่ย
ไปเจอหลวงพี่ท่านกำลังล้าง
อีเนี้ยมันมี ตูดขวดมั้งไหมล่ะ เอออันเก่านะเอามา
ปิ่นโตอยู่พอดี ก็ไปถวายไม่รู้ว่าท่านจะได้ฉันหรือว่าท่านฉันเช้าแล้วก็ไม่รู้
มีอีกไหมนั่นน่ะนั่นคืออะไรปากขวดอย่างนั้นเหรอ แม่หนูขอทำของตัวเองด้วยได้ปะ
ก็ทำไป
อืม ในถังแม่ล่ะ ในถังแม่ ที่เรากินน้ำกัน ข้างบนนะหนูดูหมดแล้วเหรอ
ฮะ ดูหมดแล้วด้านบน
อ่ะแล้วทำไมไม่ให้ล่ะ ในเมื่อเราก็เป็นคน
ย่านี่ชอบมากเลยนะแคเนี่ยชอบ
เอาของเรามาทิ้งไว้ให้ตั้งเยอะตั้งแยะ เอาอันเล็กเนี่ยไปเปลี่ยนก็ได้
แกงส้ม แกงส้มดอกแคเนาะ
จะตัดมาทำไมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไร
แกงส้มดอกแคแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวสักหน่อยหนึ่ง
เอ๊ะพูดย้ำไม่เข้าใจนะเนี่ย อ่ะแล้วก็มาทิ้งไว้ทำไมเนี่ยทำไมไม่เก็บไปล่ะ เออ
ใส่มะละกอด้วยก็ได้นะเดี๋ยวก็มาดูกันเนาะว่าอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แคพวกนี้เนาะ มันจะมีโอกาสได้ไปปลูกอยู่ที่ตรงไหนเนาะ ใครเข้ามาชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักไลค์สักเลิฟนะคะ อืม ข้างบ้านเขา
เสียดาย
เลี้ยงหมา
ไม่มีขวด
หมามั่งนกมั่ง ลั่นบ้านไปหมด
เสียดายไม่มีขวด เผื่อมันน็อก ด้วยเหมือนกัน โอเค ขอใส่ไดเออ ไปยกมาอีกถุงสิดินอ่ะ
ขอโทษ
ไม่ต้อง เดี๋ยวทำให้ อือ ดึง ฉีก ระวังจะมาทับไอ้ ไอ้ต้น ไอ้พวกนี้ รากขาดไปแล้ว
ใครทำ
เนี่ย จะทับ จะทับค่ะ จะทับ
โอ้มีตะขบด้วย
หืม
มีตะขบด้วย
ตะขบอะไร
เนี่ยแม่แม่
ตะเข็บ ตะเข็บกับตะขบนี่มันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เออ แล้วทำไมบอกว่าตะเข็บ ตะขบ
แม่ตัดให้อีกนิดนึงปะไม่ต้อง
กลุ้มใจจัง
ได้แล้ว สมเลยนะ
อืม
เห็นปะ
อืม
เห็นปะ
เออ พริกก็กำลังแตกเลยนะคะทุกคน กำลังแตก กำลังเริ่มงาม สวนเล็กๆ ขยันปลูกขยันรดน้ำนะ แต่ก็ไม่ได้มา มาเด็ดกินเลยกระพงกะเพราเนี่ยค่ะ ไม่ได้ทำกินสักที นานๆจะได้เก็บมาทำกิน นี่ก็งามมากเลย ไม่ได้ตัดไปขายให้เขาด้วย ไม่มีเวลาว่างเลย พอเราไม่ว่างมันก็ มันก็โทรมนะ พวกกะเพราเนี่ย มันต้องคอยตัดเนาะ เห็นเขียวๆเล็กๆเนี่ยเป็น อะไรอะ ดอกบานชื่น บานชื่นกับแตงโมที่ย่าเอามา มาปลูกเอาไว้เนาะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงมั่งเนาะ มันจะโตได้กินลูกไหมนะ <laughs> คลิปนี้ก็ถ่ายไปเลยจริงๆถ่ายเยอะกว่านี้นะคะทุกคน เออ ย่าว่ามันเยอะไปเนาะ ก็เลยตัดออก ตัดแล้วมันก็ยังเยอะอยู่ดี สิบกว่านาที สิบสี่นาทีทุกคน ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเนาะ อยู่กับสวนทั้งวันนี่ก็คงจะเพลินไปทั้งวัน ทำนู่นมั่ง ทำนี่มั่ง ว่าตัดออกเยอะกว่านี้ทำไมมันยังยาวเนาะ ยาวมากเลย อืม อันนี้ก็เป็นสับปะรด สับปะรด แล้วก็ โหระพากระเพรานางรัก นางรักโทรมหมดแล้วค่ะ เริ่ม เริ่มแตกออกมานิดหน่อย แต่ก็ยังไม่พอเก็บกินนะ นางรัก เพราะว่าไอ้ที่กินมากที่สุดก็คือนางรักเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวก็แกงเปิด เดี๋ยวก็ แกงเลียง คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกท่าน ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ <coughs> ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ